วิว กุลวุฒิ วางไม้แบตสวมสตั๊ดซัดประตู
ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากซิสเทมมา
วิว กุลวุฒิ วิทิสาร นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยประเภทชายเดี่ยว ฮีโร่เหรียญเงินโอลิมปิกปารีสเกม สองพันยี่สิบสี่ วางไม้แบตชั่วคราว สวมสตั๊ดเตะฟุตบอล อีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ชื่นชอบ แมตช์พิเศษที่สนามฟุตบอลข้างโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอด โดยวิว กุลวุฒิสวมเสื้อลิเวอร์พูลทีมรัก ลงเตะร่วมกับโค้ชเป้ พัฒพล เงินศรีสุข โค้ชคู่ใจ เดชาพล พัววรานุเคราะห์ นักแบดมินตันคู่ผสมทีมชาติไทย และณพิษ ต่อตั้งพาณิชย์ นักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย โดยเกมนี้กุลวุฒิโชว์ฝีเท้าซัดไปหนึ่งประตู ส่วนโค้ชเป้ก็ไม่ยอมแพ้ ทำไปหนึ่งแอสซิสต์เช่นกัน
มีคำพูดไหนของเขาที่เราชอบไหม
นอกจากฝีเท้าแล้ว วิว กุลวุฒิยังได้คุยเรื่องหงแดงทีมโปรดอีกด้วย
เลือกแบบว่าสามารถเล่นแบดมินตันกับนักฟุตบอลลิเวอร์พูลได้หนึ่งคนอยากเล่นกับใคร
ปัจจุบันนะครับ
ใครก็ได้
เฟอร์นันโด ตอเรสครับ
โอ้ยแสดงคุณชอบตอเรสจริงๆนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ติดตามชมบทสัมภาษณ์ฮีโร่โอลิมปิก วิว กุลวุฒิแบบเต็มๆ Exclusive กว่าใครได้ใน Facebook และ YouTube PPTV Sport ได้แล้ววันนี้ที่นี่ที่เดียว